สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสีใน EP ที่ 111 ค่ะ วันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแบ่งปันในราคา 150 บาททุกกระถางค่ะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้วค่ะ ที่ห่างหายไปหลายวันไม่ใช่อะไรค่ะ พอดีบอนสีเขาทิ้งใบเยอะมาก ครูน้อยก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คว่ำกระถางเลยค่ะ คว่ำกระถางแล้วเดี๋ยวครูน้อยจะเพาะใส่แก้ว มาดูนะคะเนี่ยที่ครูน้อยคว่ำกระถางไว้ หัวใหญ่ๆทุกหัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่บอนสีทิ้งใบนี่อย่าไปคว่ำกระถางทิ้งนะคะเนี่ย คว่ำแล้วเอาดินไปตากแดดแล้วเนี่ย อันนี้คือบอนสีที่ครูน้อยไม่มีป้ายชื่อปักไว้นะคะ ก็เลยมารวมกันเดี๋ยวครูน้อยจะขยายพันธุ์ ส่วนบอนสีที่มีชื่อครูน้อยก็แยกใส่กระถางไว้ต่างหาก นี่นะคะ นี่ไม่มีชื่อเดี๋ยวให้เขาเกิดมาก่อนแล้วถึงจะรู้ว่าเขาชื่ออะไร เพราะฉะนั้นอย่าไปใจร้อนนะคะ ปลูกบอนสีอย่าใจร้อนไม่ใช่ว่าเห็นเขาทิ้งใบ โกรธแม่ค้าอีกเอาอะไรมาให้ไม่รู้แล้วก็คว่ำทิ้งเลย ของครูน้อยก็ไม่ใช่ว่าจะดูแลดีนะคะ ที่ทิ้งใบก็เยอะที่ตายก็เยอะนะคะ ถ้าเป็นกระถาง4นิ้วน่ะ ครูน้อยลองแล้วครูน้อยแยกใส่กระถาง4นิ้วเสร็จแล้วพอทิ้งใบเนี่ยครูน้อยลองไปรื้อดูปรากฏว่าหัวเขาเน่าหมดเลยเพราะว่าเขายังไม่สร้างหัว แต่ถ้าเป็นกระถาง5นิ้ว6นิ้วรับรองหัวยังอยู่ค่ะ รับรองไม่ตายนะคะ อย่าใจร้อนเอาไปฝังใหม่เลยค่ะเดี๋ยวครูน้อยจะทำให้ดูนะคะครูน้อยจะฝังใส่แก้ว เพราะว่าดูแล้วประหยัดเนื้อที่ถ้าเป็นกระถางในของครูน้อย 200-300 ต้นนี่เต็มโรงรถเลยค่ะ แล้ว มีมาเรื่อยๆนะคะ มีอาการขั้นโคม่าต้องเข้าห้อง ICU ได้ทุกวันวันหนึ่ง5ต้น10ต้น ดูแลไม่หวัดไม่ไหวแต่ถ้าเกิดอยู่ในตู้นี่ปลอดภัยหมดนะคะเนี่ยที่อยู่ในตู้นี่ปลอดภัยหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีตู้อบนะคะนำไปใส่ตู้อบไว้ค่ะช่วงหน้าหนาวหน้าฝนแล้วค่อยออกมาชมความสวยงามข้างนอกหน้าฝนนี่บอนสีเขาจะงามดีนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวนี่ก็ต้องทนุถนอมหน่อยใครไม่มีตู้อบนะคะแนะนำให้ทำถุงอบใส่เลยค่ะ ง่ายๆงบประมาณไม่มากถ้าเป็นกะละมัง แล้วก็ซื้อถุงมาใส่เนี่ยถ้าเป็นกะละมังร้าน20 บาทเนี่ยถ้าเป็นกระถาง5นิ้ว6นิ้วก็ ใส่ได้ 4-5 กระถางเลยเพราะฉะนั้นก็ประหยัดพื้นที่ไปอีกนะคะ มาดูบอนสีต้นแรกวันนี้นะคะ <coughs> วันนี้ต้นแรกคือรัศมีเงินค่ะเนี่ยอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วค่ะ กำลังสวยเลยนะคะเนี่ยโตไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะแต่ สำหรับครูน้อยใจครูน้อยเองถ้าเกิดว่าถ้ารากเขายังไม่ทะลุกระถางเนี่ยเลี้ยงเขาไปก่อนค่ะยังไม่ต้องเปลี่ยน เพราะช่วงหน้าหนาวนี่เวลาเปลี่ยนกระถางนี่ เขาชะงักเลยค่ะ เผลอๆใบร่วงทิ้งใบไปหมดเลยถ้าสมมุติว่ารากเขายังไม่ทะลุกระถางนะคะเลี้ยงแบบนี้ไว้ก่อนค่ะยังไม่ต้องใจร้อน ต่อให้เขาสูงใหญ่นี่ก็ยังไม่เป็นไรเขายังมีอาหารอยู่ก็บำรุงกันไปนะคะ สำหรับบอนสีต้นเล็กๆนะคะ กระถาง4 นิ้วน่ะ ครูน้อยไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นกระถาง5กระถาง6แล้วค่อยใส่ปุ๋ย ถ้าไม่รู้จะใส่ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยมูลไส้เดือนดีที่สุดค่ะ ที่เราซื้อตามตลาด ครูน้อยก็ซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือนมานะคะ เสร็จแล้วก่อนใช้ครูน้อยจะมานำมาตากแดดให้แห้งก่อน ครูน้อยไม่รู้ว่ามันมีเชื้อราหรือเปล่า ก็จะนำมาตากแดดก่อนแล้วก็ผสมเปลือกไข่บดค่ะ แล้วครูน้อยก็จะมาโรยหน้ากระถางแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าใครมีมูลวัวนะคะ ครูน้อยแนะนำให้ไปหมักก่อนนะคะ หรือเป็นใบก็ไอ้ มูลวัวที่ หมักไว้ข้ามปี คืออยู่ในถุงโดนแดดโดนฝนอะไรเป็นข้ามปี อย่างนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ไม่ต้องไปหมักอีกก็ นำมาโรยโคนต้นนะคะสำหรับปุ๋ยมูลไส้เดือนครูน้อยใส่แค่ช้อนเดียวนะคะ ใส่ช้อนเดียวแล้วก็รดน้ำตาม ถ้าสมมติว่าของใครมีเพลี้ยนะคะ ครูน้อยแนะนำให้ใช้สารกำจัดแมลงนะคะ สารกำจัดแมลงมีขายตามร้านเกษตรนะคะ หรือบางทีครูน้อยก็สั่งลาซาด้านะคะ ถุงหนึ่ง กิโลหนึ่งไม่เกิน200 บาท เอา จะเป็นเกล็ดสีชมพูนะคะ เอามาโรยที่โคนต้นค่ะ แล้วรดน้ำตาม เขาจะดูดซึมแล้วก็ดูดซึมไปถึงก้านถึงใบ เพราะฉะนั้นเพลี้ยที่อยู่ในดิน ก็จะตายนะคะ ก็เป็นการแก้ปัญหาได้วิธีหนึ่งนะคะ ครูน้อยไม่เคย ฉีดยากันเชื้อรานะคะ ครูน้อยไม่รู้ว่าถ้าบอนสีเป็นเชื้อราเป็นยังไง เพราะครูน้อยไม่เคยใช้ แต่เพลี้ยนี่มีเหมือนกันนะคะ บางทีถ้าเราแช่น้ำนานๆนี่ก็มีเพลี้ยเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ต้นแรกนะคะสำหรับ รัศมีเงินค่ะ ครูน้อยก็ต้องขออภัย ครูน้อยก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ถ้าเกิดได้พูดก็มีเรื่องให้พูดเยอะ อยากจะแนะนำอยากจะแจ้งเพื่อนๆ อะไรที่รู้ก็อยากจะแจ้งให้ทราบ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงๆที่ครูน้อย ประสบมานะคะ ครูน้อยอันไหนแก้ไขได้ครูน้อยก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ อย่างใบกัมปูเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราได้ใบกัมปูมาควรจะหมักก่อนนะคะ วิธีการของครูน้อยครูน้อยจะเอาไปแช่น้ำถ้าเป็นเร่งด่วนนะคะ ครูน้อยจะไปแช่น้ำ ในน้ำเนี่ยครูน้อยจะผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูน้อยทำเองน่ะ ใส่เยอะๆเลย ถ้าเกิดใบกัมปูเยอะๆครูน้อยก็ใส่หลายขวดเลย ใส่เพียวๆแล้วก็ใส่น้ำตาม ครูน้อยจะแช่ไว้2 วัน 3 วัน เสร็จแล้วครูน้อยก็ พอแช่ไปแล้วครูน้อยจะเอาออกมาแล้วก็มาตากแดดให้แห้งกรอบเลย แห้งกรอบเมื่อไหร่ครูน้อยก็มาผสมดินปลูกนี่อันนี้คือวิธีการเร่งด่วนนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่เร่งด่วนครูน้อยก็ทำเหมือนกันครูน้อยใช้ดินถุงที่ซื้อจาก ท้องตลาดนั่นแหละ ดินถุงน่ะแล้วก็เอามาผสมใบกัมปูมาผสม ปุ๋ยคอกครูน้อยใช้มูลวัวนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ตายตัวนะคะ แต่ที่จะหนักก็คือใบกัมปูจะมากหน่อยนะคะ ครูน้อยก็มาเค้าผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยโรยไปเลย ใช้ถ้าสมมุติว่าส่วนผสมเยอะครูน้อยก็ใช้เยอะๆเลยนะคะครูน้อยใช้2 ขวด 3 ขวดเลย เอาไปเคล้า ถ้าสมมุติว่าดินเนี่ยมันแห้งๆคุณน้อยก็พรมน้ำ พรมน้ำแล้วก็เคล้ากันพอหมาดๆนะคะ ไม่ใช่เปียกจนแฉะหรือ ร่วนเลยนะคะ เอาพอหมาดๆเสร็จแล้วคุณน้อยก็จะโกยใส่ถุงปุ๋ยนั่นแหละ เสร็จแล้วก็มัดถุงแล้วก็ไปวางไว้โคนต้นไม้ คุณน้อยทิ้งไว้จนลืมเลย ทิ้งไว้จนลืมหลายเดือนเลย ทีนี้พอเราเวลาเราจะมาใช้คุณน้อยก็จะมาตากแดดฆ่าเชื้อราในดิน ในใบก้ามปูหรือในปุ๋ยคอกน่ะ ตากให้แห้งสนิทเลย แล้วเวลานำมาใช้ก็ใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปผสมอะไรอีก เพราะว่าในส่วนผสมนั้นมีดินอยู่แล้ว มีทั้งดินมีทั้งใบก้ามปู มีทั้งปุ๋ยคอก เอามาใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่แบบใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าเร่งด่วนก็เป็นวิธีแรกนะคะ คุณน้อยจะทำแบบนั้น ส่วนดินถุงที่ซื้อมาจากท้องตลาด ก่อนใช้คุณน้อยจะนำมาตากแดดให้แห้งสนิทเลยค่ะ ฆ่าเชื้อรานะคะทำวิธีการแบบนี้นะคะ บอนสีเขาจะงาม แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่คุณน้อยก็กันไม่ได้เหมือนกัน ก็ทิ้งใบไปเยอะเหมือนกัน ก็แก้กันไปนะคะ ดูอาการแต่ละต้นเหมือนกัน อ่ะ มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้เพชรพันล้านค่ะ เพชรพันล้านต้นนี้ก็150 บาทนะคะ ที่คุณน้อยขายแพงเพราะว่าเขามีหลายต้นนะคะ ในกระถางนี้เขามีหัว แล้วเขามีแทงหน่อเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นคือกระถางนี้เห็นกระถางเล็ก ๆ แต่เขาหัวเขาใหญ่นะคะ ถ้าใครรับไปคุณน้อยแนะนำให้เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ต้องไปแยก เพราะถ้าแยกเมื่อไหร่ต้นเล็กอาจจะไม่รอดนะคะ เนี่ย มี3ต้น4ต้นเลยหรือ5ต้นนี่แหละ นี่นะคะ แนะนำเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยค่ะ นี่เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเขากัดสีเต็มที่ใบเขาจะเป็นสีชมพูสวยเลยค่ะ กระดูกขาว อันนี้เพชรพันล้านนะคะ อ่ะต่อไปต้นนี้คุณน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นด่างเกยชัยหรือเปล่า แต่เป็นต้นที่หัวใหญ่ แล้วคุณน้อยตัดยอด แล้วเขาแทงขึ้นมาใหม่ นี่เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เนี่ย มีหลายต้นเลยเนี่ย สวยนะคะ เนี่ยเป็นหลายต้นเลย อันนี้ ใครที่ชอบสีเปรอะๆอย่างนี้แนะนำเลยนะคะ เนี่ย คุณน้อยไม่แน่ใจนะ ถ้าไม่ใช่ด่างเกยชัย แต่คุณน้อยมีด่างเกยชัยอยู่แล้วคุณน้อยตัดยอด ก็ป้ายหายอีกตามเคย คุณน้อยไม่รู้เป็นไรมีปัญหากับเรื่องป้ายนี่แหละ พอเปลี่ยนกระถางทีไรก็ป้ายหลุด แล้วก็ลืม นี่นะคะ แต่เขาสวยนะคะ ถ้าใครรู้จักชื่อต้นนี้ถ้าว่าไม่ใช่ด่างเกยชัย บอกคุณน้อยบ้างนะคะ คุณน้อยก็ไม่ใช่เซียนบอนสีเหมือนกัน ต้นนี้อยู่ในกระถาง 6 นิ้วหรือ 5.5 นิ้วนี่แหละ แต่ทรงพุ่มสวยนะคะ เตี้ยๆเลยเพราะว่าพอเวลาตัดยอดเขาแตกขึ้นมาใหม่นี่ก็จะเป็นทรงพุ่มสวย ต่อไปต้นนี้ชมพูทวีปค่ะ ชมพูทวีปต้นนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ ทุกต้น ทุกกระถางนี่นะคะ ถ้าใครมีตู้อบ สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะ ทุกต้นเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10นะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ก่อน แต่ถ้าใครเลี้ยงนอกตู้ ก็แนะนำให้ เลี้ยงไปจนกว่าเขาจะรากทะลุกระถางนะคะ ถึงจะไปเปลี่ยนกระถาง พอรากเขาทะลุกระถางนะคะ ก่อนที่จะนำไปเปลี่ยนกระถาง งดน้ำสักวันสองวันก่อนให้ดินแห้งๆหน่อยนะคะ เวลาเปลี่ยนเราดึงออกมานี่ดินเขาจะไม่ทลายนะคะ แล้วไม่ต้องรื้อดินไม่ต้องรื้อรากนะคะ วางเข้าไปเลยในกระถาง8 นิ้ว แล้วกระถาง8 นิ้วก็แนะนำให้ใส่ถ่านดำนะคะ ลงไป รองก้นกระถางไม่ให้ดินไหลลงด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยดูดซับความชื้นด้วยค่ะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้สีมหาโพธิ์ค่ะ สีมหาโพธิ์ต้นสูงพอกับ ชมพูทวีปนะคะ กัดสีสวยแล้วเนี่ย แล้วก็ กำลังแทงยอดใหม่ นี่นะคะ สีมหาโพธิ์เป็นบอนกัดสีนะคะ มี3ใบเนี่ย สูงเกิน1คืบนะคะ แต่ยังไม่ถึงฟุต ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้สวยนะคะ เป็นไม้กัดสี อันนี้พิษณุโลกค่ะ อันนี้คือยอดใหม่ที่เขากำลังแทงมา นี่ค่ะ แต่ส่วนใบนี้ใบเก่า ใบนี้ใบเก่า ถ้าสมมติว่าถ้าใครรับไประหว่างขนส่ง 2ใบนี้เขาเหลืองให้ตัดทิ้งเลยนะคะ ครูน้อยจะแนะนำเสมอเลยว่า ใบเหลืองๆ ใบที่ตกๆนะให้เพื่อนๆตัดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้เขาจะเป็นภาระให้กับ ใบอื่น แทนที่อาหารจะไปเลี้ยงใบที่เกิดมาใหม่ เขากลับจะต้องไปเลี้ยงใบที่ตกใบที่เหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดาย บอนสีกระถางหนึ่งเลี้ยงนอกตู้ ถ้ามีสัก3ใบครูน้อยก็ถือว่าเขาสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าอยู่ในตู้เนี่ยบางทีเขาใบดก บางทีเขาก็ไม่ทิ้งใบเลย แต่ครูน้อยก็ไม่ค่อยเก็บไว้ให้ใบเยอะๆหรอกครูน้อยเดินเข้าไปดูในตู้อบนี่ ถ้าเกิดเห็นใบเขาเยอะๆครูน้อยก็จะตัดออกบ้างให้เขาเหลือน้อยๆ เพราะว่าเขาจะได้ไม่แย่งอาหารกันค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะ อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ อันนี้ใบล่าสุดที่เกิดมาใหม่นะคะ อันนี้ใบเก่า อันนี้ใบเก่าค่ะ ถ้าสมมติว่า ถ้าอยู่กับครูน้อยนะคะ ครูน้อยจะตัดใบที่สูงนี่ออก เพราะนี่เป็นใบเก่า เพราะว่าใบที่ขึ้นมาใหม่เขาจะได้สมบูรณ์ แต่บางคนก็เสียดาย แต่ถ้าใครรับไปต้นนี้เขาสูงเขาใหญ่แล้วนะคะ ถ้าใครรับไปแล้วมันก็มีโอกาสนะคะ ที่ใบนี้จะเหลือง ครูน้อยเคยซื้อเมืองเกาะเกร็ดมาต้นใหญ่ ต้นใหญ่กว่านี้นะคะ500บาท พอรับมาสักแป๊บหนึ่งใบก็ทิ้งใบหมดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่าแม่ค้า เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของเขา ครูน้อยก็ ตัดใบออกหมดเลยค่ะ แล้วครูน้อยปล่อยให้เขาลงหัว ตอนนี้ครูน้อยผ่าหัวมาได้ ได้กระบะกว่าแล้วนะคะ ครูน้อยผ่าหัวบอนสีเมืองเกาะเกร็ดที่ครูน้อยรับมา500 บาท ต้นเขาสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะแต่เขาใหญ่กว่านี้ อันนี้เขาก็มีหัวแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีหัวขนาดจะผ่าได้ ใครที่จะผ่าหัวบอนสีครูน้อยแนะนำว่าให้เขาโตเต็มที่นะคะ เวลาผ่าออกมาหัวเขาเหลืองมากนั่นแหละ เขาจะติดดีนะคะต้นนี้ก็150 บาทเหมือนกันค่ะ อ่ะต่อไปต้นนี้ นารีบูรพาค่ะ นารีบูรพาต้นนี้มี5 ใบกับ1หลอดนะคะ เนี่ยต้นนี้สูงประมาณ1 ฟุตค่ะ เนี่ยนารีบูรพาเวลาเขากัดสีเขาจะสวยนะคะ อันนี้เป็นใบเก่านี่ใบเก่าก็ซีดแล้วเนี่ย สำหรับต้นนี้ก็เอามาจากในตู้เหมือนกันกับ รัศมีเงินนะคะ ส่วนต้นอื่น อยู่นอกตู้หมดเลยค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ มี3ต้นนะคะ ที่คุณน้อยเอาออกมาจากในตู้มีเมืองเกาะเกร็ด มีนารีบูรพาแล้วก็รัศมีเงินค่ะ นอกนั้นเป็นบอนสีที่คุณน้อยเลี้ยงนอกตู้นะคะแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดบอนสีที่อยู่ในตู้เพื่อนๆนำไปเลี้ยงนอกตู้แล้วใบมันอาจจะเหลืองหรือใบตกก็ตัดออกเลยนะคะ บอนสีไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงในตู้นะคะคุณน้อยแจ้งไว้เพียงแต่ว่าถ้าใครอยากให้บอนสีงาม ไม่เจอโรคเจอแมลงเจออะไรเนี่ยก็ไปเลี้ยงในตู้ถ้าใครมีตู้นะคะแต่ถ้าไม่มีตู้จริงๆก็ไม่เป็นไรก็เลี้ยงนอกตู้ของคุณน้อยก็เลี้ยงนอกตู้เยอะนะคะไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงในตู้หมดทุกต้น อีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้คือ นางรักสดค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะคะเนี่ย นางรักสดต้นนี้มี4ใบค่ะ ก็สูงเกือบ1ฟุตนะคะคุณน้อยไม่ได้เอาไม้บรรทัดวัดดูด้วยสายตาเกือบ1ฟุต แต่ใบเขาสมบูรณ์นะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว ต่อไป ต้นนี้อยู่ในกระถาง6ค่ะต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์ คุณน้อยแนะนำเลยค่ะหยดเลือดนางพิมพ์เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายมากอันนี้คุณน้อยแยกหน่อมานะคะเนี่ย เขามีหัวนะคะคุณน้อยแยกหน่อมา เขาเลี้ยงง่ายมาก คุณน้อยเคยเลี้ยงไว้ต้นเดียวแล้วคุณน้อยแยกหน่อมาได้เยอะมาก ต้นเดียวต้นใหญ่มากเลยตอนเล็กๆคุณน้อยก็เลี้ยงไว้ในตู้พอตอนโตคุณน้อยก็เอามาไว้ข้างนอกใหญ่มากแต่สำหรับต้นนี้ตั้งแต่แยกหน่อคุณน้อยก็ไม่เคยไว้ในตู้นะคะ อันนี้ไว้ข้างนอกตลอดเลย อยู่ในกระถาง6นิ้ว สูงคืบกว่านะคะเขาจะเตี้ยๆสังเกตบอนสีที่ไว้นอกตู้เขาจะเตี้ยๆนะคะอย่างเนี้ย นางรากสดก็เตี้ยๆเหมือนกัน ต่อไป ต้นนี้สกกะนิมิตค่ะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว สกกะนิมิตในกระถางนี้มีหลายต้นเลยนะคะ มี3ต้น3ต้น ไอ้ที่ยอดใหม่นี่อาจจะเป็นอีกต้นหนึ่งหรือเป็น แทงหน่อมาใหม่ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆคือมี3ต้นใน1กระถางนะคะ150 บาทเหมือนกันค่ะ สักกะนิมิต อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะคะเนี่ย สูงเกิน1ฟุตค่ะ มี3ต้นใน1กระถาง ต่อไป อันนี้เป็นไม้ใหญ่นะคะ ไม้ตระกูลยักษ์ ต้นนี้ หนุมานขัดสมาธิค่ะ เนี่ย จะใบจะคล้ายๆกับหนุมานออกศึกค่ะ แต่เป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว มี2ใบกับแทงหลอดขึ้นมาใหม่นี่ อันนี้ เป็นไม้ตระกูลถ้าไม้ตระกูลยักษ์นี่ เขาจะใบใหญ่นะคะ เป็นไม้ตับรามเกียรติ์สูงมาก ต่อไปต้นสุดท้ายค่ะ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ หนุมานเข้าเฝ้า อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะคะ เนี่ย ในกระถางนี้มี1 2 3มี4ไม่แน่ใจ3หรือ4ต้นนี่แหละ แต่3แน่ๆหนุมานเข้าเฝ้านี่ เวลาเขากัดสีตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้คุณน้อยเลี้ยงนอกตู้จะโดนแดดช่วงตอนเช้า หลังจากนั้นจะไม่โดนแดดเลยนะคะ เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะ เพราะต้นเขาใหญ่แล้วนะคะ สูงเกิน1ฟุตค่ะ อ่ะ ก่อนจบคลิปวันนี้คุณน้อยจะมีต้นไม้มาให้ดูต้นหนึ่งคุณน้อยไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไร แต่เดาว่าน่าจะเป็นตระกูลยักษ์ เนี่ยคุณแม่น้อยไม่รู้ว่ายักษ์อะไรเนี่ย ถ้าใครทราบ บอกคุณน้อยบ้างนะคะ ใครที่เป็นเซียนบอนสี คุณน้อยไม่รู้จริงๆค่ะ คุณน้อยซื้อมาทั้งยักษ์ปักหลั่น ยักษ์กูเปลัน ตระกูลยักษ์คุณน้อยซื้อมาหลายต้น แต่ต้นนี้ไม่รู้อะไร เนี่ยถ้าอันนี้เขาแทงหน่อมาใหม่นะคะ เนี่ยไปเป็นแบบนี้นะคะ นี่แทงหน่อมาใหม่ อันนี้คุณน้อยเลี้ยงไว้ต้นเดียว นี่เขาแทงหน่อมาใหม่ แสดงว่าเขามีหัว ถ้าคุณน้อยรู้จักชื่อ คุณน้อยจะผ่าหัวค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จักชื่อก็เลย ปล่อยเลยตามเลยเลยเนี่ย นี่จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครรู้จัก บอกคุณน้อยบ้างนะคะ คุณน้อยจะได้ปักชื่อไว้ เอาละค่ะ วันนี้คุณน้อยมีบอนสีมาแค่นี้นะอันนี้ให้ดู ชายชนต้นนี้เป็นชายชนพันธุ์สูงนะคะ ตอนเล็กๆคุณน้อยเลี้ยงในถุงอบ พอเขาใหญ่คุณน้อยมาเปลี่ยนเป็นกระถาง8แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถาง10เนี่ยเดี๋ยวคุณน้อยจะไปไว้นอกตู้แล้ว ตอนนี้ เขาโตเต็มที่แล้ว คุณน้อยว่าเขาพร้อมที่จะไปเผชิญโลกภายนอกแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณน้อยจะเอาออกไปไว้นอกตู้ เวลาเราจะเอาบอนสีออกนอกตู้ควรจะเอาออกตอนช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าคุณน้อยยังไม่เอาออกค่ะ สำหรับใครที่ จอง หลวงราชเสน่หามานะคะ ใครที่โทรจองหรือส่งไลน์จองมาไว้ แจ้งมาเลยนะคะ ว่าจะรับหรือยังอันนี้หลวงราชเสน่หานะคะ ที่ครูน้อย แยกหน่อไว้ค่ะ อันนี้พร้อมที่จะส่งแล้วนะคะ ใครจองแจ้งมาเลยนะคะ ครูน้อยยังไม่มาโพสต์เพราะว่าครูน้อยอยากให้คนที่จองได้เลือกก่อนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ถึงแม้ครูน้อยจะไม่ได้โพสต์ขายต้นไม้ แต่เพื่อนๆก็ยังกดติดตามให้ครูน้อยเพิ่มขึ้นทุกวันต้องขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณในน้ำใจของเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าที่มาชมบอนสีครูน้อยทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ อย่าลืมเพื่อนใหม่เข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องครูน้อยบอนสีบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ